มาถึงเรื่องของลำไยกันแล้วครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไปว่าทุกราคาทุกสินค้าของผลไม้ตกต่ำทั้งนั้นแต่ลำไยปรากฏว่าจีนก็อนุมัติให้ ห้าสิบหก โรงงานนี่นะครับส่งออกลำไยได้แล้วนะครับ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้แถลงเองนะครับว่าทางจีนนั้นได้อนุญาตให้ผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุลำไย ห้าสิบ แห่งจากทั้งหมด หกสิบหก แห่งนี้นะครับซึ่งมีความถี่ในการตรวจสอบศัตรูพืชค่อนข้างต่ำเนี่ยสามารถส่งออกลำไยไปที่จีนได้และอนุญาตให้โรงคัดบรรจุอีก หก แห่งจาก เก้า แห่งซึ่งไทยได้เป็นผู้ระงับเองเป็นการชั่วคราวเนี่ยนะครับเมื่อเดือนมีนาคม หกสี่ ให้มีการแก้ไขปรับปรุงเป็นไปตามเงื่อนไขที่จีนเขากำหนดไว้นะครับและก็สามารถส่งออกได้เช่นเดียวกันครับรวมแล้วเบ็ดเสร็จมีทั้งหมด ห้าสิบหก โรงงานที่ได้รับอนุญาตให้ส่งออกลำไยไปจีนในครั้งนี้โดยมีผล สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับทีนี้โรงคัดบรรจุลำไยที่เหลืออื่นๆเนี่ยก็ต้องมาปรับปรุงปฏิบัติตามเงื่อนไขในการป้องกันควบคุมศัตรูพืชลำไยที่ส่งออกไปประเทศจีนนะครับไทยก็เสนอฮะว่าจะอนุญาตให้ส่งออกได้ในระยะต่อไปซึ่งการกลับมาส่งออกลำไยได้อีกครั้งนั้นก็ส่งผลดีต่อชาวสวนลำไยนะครับที่ผลผลิตลำไยนั้นกำลังออกสู่ตลาดทำให้ราคาปรับตัวสูงขึ้นจากการเข้ารับซื้อของโรงคัดบรรจุและก็ผู้ส่งออกนะครับการส่งออกผลไม้สดของไทยไปจีนในช่วง หก เดือนแรกปีนี้ก็มีมูลค่าประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทครับ โตขึ้นถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยผลไม้ที่ขยายตัวได้สูงสุดคือสับปะรดมาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทุเรียนตกเป็นอันดับที่สองได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับและลำไยตามมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจีนก็ยังคงเป็นตลาดส่งออกผลไม้ที่มีศักยภาพสูงของไทยนะครับ